ต่อไปเราจะมาเล่นเกมกันนะคะคุณนุ่นจะให้เด็กๆเล่นเกมนะ เอาละค่ะ เรามาเล่นเกมกันเลย คำถามค่ะ ตอนนี้นะคะ มันคือลูกบอลใช่ไหม ถ้าเวลาเราพูดนะคะ เราจะบอกว่า it's a ball it's a ball แล้วถ้าคุณครูจะบอกว่าให้เด็กๆพูดว่ามันคือลูกบอลสีเหลืองล่ะคะ มันคือลูกบอลสีเหลืองต้องตอบว่าอย่างไรคะ เก่งมากค่ะ เราต้องตอบว่า it's a yellow ball it's a yellow ball ต่อไป what is it What is it มันคืออะไร It's a teddy It's a teddy ถ้าจะบอกว่าตุ๊กตาหมีสีฟ้าต้องพูดว่าอย่างไรคะ เก่งมากค่ะ It's a blue teddy It's a blue teddy ต่อไปค่ะ What is it What is it มันคืออะไร It's a train It's a train มันคือรถไฟ รถไฟสีอะไรเอ่ย รถไฟสีอะไรคะคนดีเด็กเด็กดี รถไฟสีน้ำตาล ถ้าจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่ามันคือรถไฟสีน้ำตาลต้องพูดว่า It's a brown train It's a brown train เยี่ยมมากๆค่ะ ต่อไป What is it What is it มันคืออะไร It's a kite เก่งมากค่ะ It's a kite It's a kite มันคือว่าว ว่าวสีอะไรคะ สีแดง ถูกต้องค่ะ It's a red kite It's a red kite เก่งมากค่ะ ต่อไป What is it What is it มันคืออะไร It's a helicopter. เยี่ยมมากค่ะ It's a helicopter. มันคือเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์สีเขียวพูดว่าอย่างไรคะ เฮลิคอปเตอร์พูดว่ายังไง It's a green helicopter. It's a green helicopter. เยี่ยมมากๆค่ะ ต่อไป What is it? What is it? มันคืออะไร It's a doll. เก่งมากค่ะ พูดตามครูนะ It's a doll. It's a pink doll. It's a pink doll. มันคือตุ๊กตาสีชมพู ต่อไปคุณครูจะทายเด็กๆนะคะ ว่าภายใต้รูปในรูปเนี่ย มันคือรูปอะไร พร้อมกันหรือยังเอ่ย คุณครูจะเปิดทีละรูปนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ไปเลย อ้าว มาแล้ว What is it? What is it? ตอบได้หรือยังคะ มาแล้วนะ What is it? โอเค คำตอบก็คือ It's a scooter. It's a scooter. ถ้าจะพูดว่าสกูตเตอร์สีฟ้าก็คือ It's a blue scooter. It's a blue scooter. ต่อไปค่ะ What is it? What is it? It's a doll. It's a doll. ถ้าจะบอกว่าตุ๊กตาสีชมพูล่ะคะ พูดว่าไงเอ่ย It's a pink doll. It's a pink doll. เยี่ยมมากค่ะ ต่อไป What is it? ว้าว มาแล้ว It's a อะไรเอ่ย It's a teddy. It's a teddy. ถ้าจะบอกว่าตุ๊กตาหมีสีน้ำตาลพูดว่าไงคะ It's a brown teddy. It's a brown teddy. เยี่ยมมากค่ะ ต่อไป What is it? Spinning. It's a ball. It's a ball. ถ้าจะบอกว่าลูกบอลสีเหลืองพูดว่าไงคะ It's a yellow ball. It's a yellow ball. เยี่ยมมากค่ะ ต่อไป What is it? It's a kite. It's a kite. ถ้าจะบอกว่าว้าวสีแดงพูดว่า It's a red kite. It's a red kite. เยี่ยมมาก ต่อไป What is it? It's a bike. It's a bike. มันคือจักรยาน ถ้าจะบอกว่าจักรยานสีม่วงพูดว่าไงคะ เก่งมากค่ะ It's a purple bike. It's a purple bike. เราเรียนเรื่องสีกันไปแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูจะมาถามจำนวนนะคะจำนวนของการใช้ประโยคคำถามว่า how many how many ไปดูคำถามแรกกันค่ะ How many dolls? How many dolls? 10 วินาทีหมดเวลา How many dolls count together? นับด้วยกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 6 doll ถูกกันไหมคะ คำถามต่อไปค่ะ How many rulers? How many rulers? 10 หมดเวลา How many rulers count together? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ruler ถูกกันไหมคะ โอเค next question คำถามต่อไปค่ะ How many balls? How many balls? 10 วินาทีค่ะ หมดเวลา How many balls? 1, 2, 3. 3 balls ต่อไปคำถามต่อไปค่ะ How many pens? How many pens? 10 วินาที หมดเวลา Pens แปลว่าปากกาใช่ไหมคะ How many pens แปลว่ามีปากกากี่ด้าม Count together นับด้วยกันนะคะ 1 2 3 4 5 5 pen นะคะ มีทั้งหมด 5 แท่งนะคะ ต่อไปคำถามต่อไป How many pencil? How many pencil? จับเวลา หมดเวลาค่ะ How many pens? Count together มีดินสอกี่แท่ง Count together นับด้วยกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ดินสอมีทั้งหมด 10 แท่งนะคะ เวลาตอบก็คือ 10 pencils 10 pencils เอาละค่ะ สนุกกันไหมคะ ถ้าสนุกกดไลค์หน่อย อย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะ สำหรับคุณนุ่นมีแค่นี้ See you next time. Goodbye ค่ะ